สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะมาพูดถึงดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลอดทั้งปีเลย เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวม เป็นการพยากรณ์แบบวงกว้าง สำหรับแต่ละลัคนาราศีเราจะเน้นไปที่เรื่องของการเงินการทอง ว่าในปีหน้าการเงินของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวมังกรท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกร ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์โดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ว่าดวงชะตาเกี่ยวกับการเงินการทองของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะ ปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือว่าเป็นปีทองของคุณเลยก็ว่าได้ การเงินการทองจะไหลหมุนเวียนดีมากยิ่งขึ้น จะมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น โอกาสที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้ขยับขยายชีวิตนั้นมีชัดเจนมากๆนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยก็ถือว่าการเงินดีนะ หลายๆคนได้โปะบ้าน ได้โปะหนี้รถ หรือบางคนได้ปลดหนี้บางสิ่งบางอย่าง อะไรที่มันเคยติดขัด หรือบางทีคุณอาจจะติดนิสัยการใช้จ่าย รูดบัตรเครดิต รูดแล้วรูดอีกจนเต็มวงเงิน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้คุณจะได้เคลียร์สิ่งเก่าๆเหล่านั้นนะคะ มันมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้วางแผนเกี่ยวกับด้านการเงินการทอง อันที่ชัดเจนมากๆจะเป็นเรื่องของหนี้สินนะ มีเกณฑ์ที่จะเคลียร์หนี้สินได้บางส่วนนะ อาจจะไม่ได้ว่าหมดหนี้ทั้งหมด แต่ว่าหนี้บางอย่างมันจะบางเบาทุเลาลง ชาวลัคนาราศีมังกรจะหายใจหายคอโล่งมากยิ่งขึ้น ถ้ายกตัวอย่างเพื่อให้คุณเห็นภาพได้ชัดเจนนั่นก็คือ สมมุติว่าคุณมีภาระค่างวดบ้าน ภาระค่างวดรถนะคะ หรือว่าภาระหนี้ต่างๆที่มีมาเพิ่มอีก ปรากฏว่าปีหน้าเนี่ยหมดและค่างวดรถเหลือแค่ค่างวดบ้าน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เราหายใจหายคอได้คล่องมากขึ้น มีเงินเก็บมากขึ้น หรือมีเงินเหลือที่พอจะไปลงทุนหรือไปต่อยอดทำอะไรได้ จะเป็นลักษณะนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร สมัยมองว่าในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยคุณจะมีช่องทางการหาเงินใหม่ๆด้วย ใครที่มีอาชีพเดียวจะมีอาชีพที่สองจะมีอาชีพที่สามเพิ่มเข้ามาจะมีงานพิเศษจะมีจ็อบพิเศษเพิ่มเข้ามาขอให้คุณมองหาได้เลยนะคะปีหน้าถือว่าเป็นปีที่ชาวมังกรจะหาเงินเก่งขึ้นด้วยซ้ำ นะรวมไปถึงการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยจะไม่ได้เหมือนเดิมนะ ยกตัวอย่างให้ฟังอีกอย่างหนึ่งนะคะสมมุติว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณอาจจะใช้กระเป๋าแบบธรรมดาธรรมดาทั่วไปสมมุติว่าเป็นคุณผู้หญิงแล้วกันนะคะพอปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเงินเหลือมากขึ้นอาจจะอยากซื้อกระเป๋าที่มันดูดีมากขึ้นเป็นแบรนด์เนมสักหน่อยไม่ต้องถึงกับว่าแพงหรูหรามากแต่อยากจะทำให้ตัวเองนั้นดูดีเป็นการสร้างบุคลิกภาพไปในตัวเนี่ยค่ะคือมันจะมีเกณฑ์ได้ซื้อของที่มีคลาสมีระดับมากยิ่งขึ้นอ่ะกล่าวกันแบบนี้หลายๆคนน่าจะพอมองภาพออกนะคะคือไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคุณจะขยับปรับเพิ่มไปอีกหนึ่ง step ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยดาวพระราหูโคจรมาอยู่ที่เรือนสหัชชะ ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถนะเกี่ยวกับยวดยานพาหนะเกี่ยวกับสังคมคนรอบข้างเกี่ยวกับการเดินทางเพราะสหัชชะนั้นหมายถึงรถหมายถึงยวดยานพาหนะหมายถึงเพื่อนฝูงสังคมหมายถึงการเดินทางหมายถึงการปฏิสัมพันธ์การพูดคุยการพบปะการเจอผู้คนสมัยมองว่าในจังหวะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยถ้าชาวลัคนาราศีมังกรไม่ได้ออกรถใหม่มันก็จะมีเรื่องของการซ่อมแซมรถ maintenance รถนะคะเหล่านี้เกิดขึ้นหรือบางคนเนี่ยไม่ได้ซ่อมแซมนะแต่เป็นลักษณะของการซื้อรถใหม่ไปเลยก็ได้ดาวพระราหูถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรเมื่อโคจรไปอยู่ในเรือนสหัชชะมันจะกระตุ้นให้คุณเข้าสังคมมากขึ้นพบปะเจอผู้คนพูดคุยสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นเดินทางนะคะคือชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยจำไว้เลยว่าปีหน้าไม่เหมาะกับอยู่เงียบๆไม่เหมาะกับอยู่คนเดียวคุณต้องทำอะไรเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์นะคะเรื่องของมีเดียต่างๆเรื่องของการออกสื่อออกหน้าออกตาจะส่งผลดีมากๆจะมีเกณฑ์ที่คุณจะหาเงินจากออนไลน์ได้แล้วการพบปะผู้คนการสนทนาการสื่อสารการพูดคุยของคุณมันจะนำมาซึ่งความโชคดีนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรอย่างที่บอกไปมีเกณฑ์ได้รถใหม่มีเกณฑ์ที่จะได้รถจักรยานยนต์คันใหม่หรือมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของการทำรถซ่อมแซมรถ maintenance รถเพราะฉะนั้นต้องวางแผนการเงินการทองให้ดีค่ะคลิปวิดีโอนี้เราจะเน้นมาที่เรื่องของการเงินตัวเลขและผลประโยชน์คุณต้องวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องรอให้ขึ้นปีหน้านะตั้งแต่วันนี้ที่คุณฟังคลิปนี้ก็ได้นะคะวางแผนไว้เลยปีหน้าคุณจะทำอะไร หรือใครที่มี plan จะออกรถอยู่แล้วจะออกในช่วงไหนที่เราไม่ติดขัดไม่ขัดสนวางแผนไว้เลยช่วงเดือนกุมภาคุณได้โบนัสคุณก็อาจจะออกเดือนมีนาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือลองไปจองลองไปสอบถามหาโปรโมชั่นหรือบางคนไม่ได้ซื้อรถแต่ว่าเป็นการซื้อบ้านหรือซื้อทรัพย์สินอย่างอื่นคุณก็ต้องวางแผนการที่เราทำอะไรมีระเบียบแบบแผนมันจะทำให้เรานั้นเก็บเงินได้ดีมากขึ้น นะคะแล้วก็รู้จักจัดสรรปันส่วนได้ดีมากยิ่งขึ้นอย่าพยายามใช้เงินสเปะสปะนะอายุเรามากขึ้นเราโตขึ้นเราต้องวางแผนนะคะยิ่งใครมีภาระหนี้สินถ้าไม่วางแผนเนี่ยก็อาจจะมีเกณฑ์ติดขัดได้ง่ายมากๆลำดับต่อมาชาวลัคนาราศีมังกรมีเกณฑ์ได้ย้ายที่อยู่นะคะบางคนนะ ยกตัวอย่างง่ายๆคุณแต่งงานมีครอบครัวแล้วตอนนี้คุณอาจจะอยู่บ้านหลังเดียวกันกับคุณพ่อคุณแม่ พาคู่ภรรยามาอยู่ด้วยบ้านหลังเดียวกันเลยมีตัวคุณมีภรรยาคุณมีพ่อมีแม่ จนบางทีบางครอบครัวก็มีลูกด้วย แล้วคุณรู้สึกว่าเอ๊ะเราควรจะแยกบ้านไปอยู่เป็นส่วนตัวเป็นครอบครัวของเราเองคุณก็อาจจะมีการขยับขยายโยกย้ายที่อยู่อาศัยอาจจะไปเช่าบ้านหรือซื้อบ้านหลังใหม่หรือกำลังปลูกสร้างหรือกำลังวางแผนหาแบบคุยกับช่างเรื่องราวเหล่านี้มีเกณฑ์เกิดขึ้นในปีหน้านะคะ สมัยจึงบอกว่าการวางแผนการเงินมีส่วนสำคัญมากๆและชาวลัคนาราศีมังกรมีโอกาสเป็นหนี้ด้วยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บางคนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปลดหนี้และรู้สึกโล่งอกโล่งใจไปแล้วปีหน้าเป็นหนี้ต่อเพราะว่าได้ซื้อบ้านได้ซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่อย่างนี้ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ ซึ่งถามว่าผิดไหมไม่ผิดเลยชีวิตขยับขยายชีวิตเติบโตเพียงแค่คุณต้องประเมินว่าคุณจ่ายไหวไหมนะคะคุณจะเก็บเงินโปะได้เมื่อไหร่คุณต้องวางแผนนั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีมังกรคะปัญหาทางการเงินก็มีไม่ใช่หมายความว่าจะมีแต่เรื่องดีๆนะต้องขอบอกกันตามตรงปีหน้าจะมีคนมาขอความช่วยเหลือโดยเฉพาะเรื่องของญาติพี่น้องคนใกล้ตัวคนในครอบครัวหรือเพื่อนฝูงคุณมีเกณฑ์ที่จะโดนหยิบยืมนะคะ คนใกล้ตัวนี่แหละจะเข้ามาหยิบยืมแล้วทำให้คุณอึดอัดและลำบากใจยากที่จะปฏิเสธเอ๊ะเขาเคยช่วยเราในยามที่เราลำบากจังหวะนี้เขามาขอยืมเราเราควรจะให้ดีไหมนะแต่ได้ยินมาว่าเขาเครดิตไม่ดีแล้วพักหลังๆมานี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้ตัดสินใจมีเรื่องให้ต้องพะวงหรือกังวลเกี่ยวกับเรื่องของคนรู้จักคนใกล้ตัวจะเป็นญาติพี่น้องของคุณก็ได้เพื่อนฝูงก็ได้เพื่อนที่ทำงานก็ได้ และในจังหวะปีหน้านี้ต้องระมัดระวังอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของสุขภาพนะคะบางคนทรุดโทรมลงนะต้องขอบอกกันตามตรงนะคะเมื่อคุณได้ยินได้ฟังแบบนี้อย่าปล่อยให้มันเป็นไปตามดวงดาวคุณก็ต้องออกกำลังกายทานอาหารที่ดีมีประโยชน์นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอต้องเตรียมรับมือ นะอะไรที่รู้ว่ามันจะแย่ลงเราก็ต้องพยายามฟื้นฟูร่างกายของเรานะเพราะว่าปีหน้ามันจะมีรายจ่ายมันจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ การเข้าโรงพยาบาลไปตามหมอนัดซื้อหยูกซื้อยาการตรวจร่างกายเช็คร่างกายต่างๆเนี่ยค่ะมันจะมีรายจ่ายตรงนี้เข้ามา เพราะบางคนนะคะทำงานเยอะขึ้นเมื่อมีอาชีพเสริมอาชีพที่สองอาชีพที่สามเข้ามาแล้วเวลาส่วนตัวไม่ค่อยมีมันก็อาจจะส่งผลต่อด้านสุขภาพได้นะคะอีกประการหนึ่งที่ถือว่าเป็นข่าวดีของชาวลัคนาราศีมังกรนั่นก็คือเรื่องของโชคฟลุกฟลุกปีหน้าเนี่ยถือว่าจะมีเกณฑ์ได้เงินเกินคาดนะได้เงินอย่างที่คุณคาดไม่ถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเงินจากความรักความเสน่หานะคะหรือว่าเงินอะไรฟลุกฟลุกเงินจากมรดกอะไรก็ตามอย่างเงี้ยค่ะจะมีเกณฑ์ได้รับมานะถือว่าเป็นจังหวะปีทองอย่างที่สมัยบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะว่าปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นเป็นปีทองและสำหรับใครที่ทำธุรกิจมีกิจการส่วนตัวอยากจะขยับขยายบางคนนะคะมีหน้าร้านเป็นของตัวเองบางคนไม่ได้มีหน้าร้านแต่ขายในออนไลน์คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ขยับขยายนะธุรกิจการงานของคุณมันก็จะดีขึ้นด้วยนะคะเดี๋ยวสมัยก็จะไปเจาะลึกในคลิปการงานของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้อีกนะคะแยกกันเป็นคลิปการงานและการเงินนะคลิปนี้ขอพูดถึงเรื่องการเงินหลักๆก่อนนะคะประเด็นต่อมาที่คุณจะต้องระมัดระวังคือเรื่องของการฉ้อโกงให้ระมัดระวังการชักชวนอย่างเช่นมิจฉาชีพชักชวนไปลงทุนมี call center โทรมาอะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังให้ดีชาวลัคนาราศีมังกรบางทีก็เป็นคนที่เชื่อคนง่ายนะแล้วคุณอาจจะไปหลงเชื่อคำพูดซึ่งบางครั้งเนี่ยไม่ใช่มิจฉาชีพนะเป็นคนที่คุณรู้จักแล้วเขาก็มาหลอกลวงเขาก็มาหวังเอาผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณเนี่ยต้องดูให้ดีนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรและทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือสิ่งที่สมัยอยากจะฝากไว้และทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะดีของชาวลัคนาราศีมังกรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมังกรทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ